ยุคสมัยก่อน จังหวัดอุดรธานีเป็นเมืองการค้าที่เฟื่องฟูแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มาตอนนี้เมืองอุดรธานีได้ปรับตัวให้ทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงตามกระแสโลก เปลี่ยนให้เมืองอุดรธานีเป็นเมืองอัจฉริยะ ยกตัวอย่าง การสร้างนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
คือตอนแรกท่านประธานของผมคุณสุวิทย์พิพัฒน์วิไลกุล อยากจะพัฒนาเมืองอุดรและอยากจะยกเศรษฐกิจของเมืองอุดรให้ดีขึ้นและทั้งภาคภาคอีสานด้วย ซึ่งท่านสุวิทย์เขาก็เลยได้รวบรวมพื้นที่ไว้ สองพันสองร้อย ไร่ในการทำนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี และในนิคมอุดรนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนี้ ได้มีพื้นที่ของโลจิสติก เพื่อเอาไว้รองรับลูกค้าจากทางจีนหรือว่าสินค้าจากทางจีนที่จะมาภายในสิ้นปีนี้ พื้นที่โลจิสติกตรงนี้เราสามารถรับสินค้าจากจีนได้และสามารถส่งไปที่ ท่าเรือแหลมฉบังหรือท่าเรือลาดกระบังได้ครับผม ครับผมคือหนึ่งในเรื่อง warehouse ของเรา warehouse ของเราตอนนี้เราได้สร้างเสร็จแล้วสามเอ่อจวนจะเสร็จแล้วสามหลัง ซึ่งทั้งสามหลังนี้มีความแตกต่างกัน อย่างแรกคือเป็น warehouse ที่ขนาดใหญ่ค่อนข้างมาก อย่างที่สองคือ warehouse นี้จะมี warehouse หนึ่งที่ว่าใช้ระบบ เอ ไอ ในการเก็บสินค้า แล้วก็ สามารถแชร์แชร์ warehouse ได้ทั้งลูกค้า e-commerce หรือลูกค้าต่างๆ ก็สามารถใช้ warehouse ในหลังเดียวกันได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ทางเราจะมีศุลกากรอยู่ภายในนิคมด้วย ซึ่งศุลกากรนี้ทางเราก็มี plan ที่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่าอำนวยความสะดวกในการเคลียร์ภาษีให้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ยังมีห้องเย็นเป็นห้องเย็นที่เอาไว้ส่งสินค้าที่ว่าเป็นสินค้าอาหารหรือดอกไม้หรือสมุนไพรเพื่อจะไปประเทศจีนได้ครับผม ทางเราเราสามารถกระจายได้ เพราะณตอนนี้นี่เรายังไม่สามารถข้ามขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าเราไปทางประเทศจีนได้ในในสินค้าบางประเภทครับ ตอนนี้ถ้าว่าเป็นการพัฒนาในพื้นที่เราได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และส่วนเรื่อง บริษัทที่ว่ารับรองหรือว่า support ลูกค้าหรือว่านักลงทุนตอนนี้เราพัฒนาไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทที่ว่าเราทำสร้างขึ้นมาใหม่อีก เพื่อไว้รับรองลูกค้าก็จะมีประเภทก่อสร้างเรื่องหาแรงงานแล้วก็เรื่องโลจิสติกครับ ณ ปัจจุบันนี้เวลาเราส่งสินค้าไปทางจีนจะมีอยู่สองเส้นทางก็คือหนึ่งเส้นทางเรือ อ๋อขอโทษครับมีอยู่สามเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางเรือสองเส้นทางอากาศสามคือทางรถยนต์ซึ่งซึ่งถ้าเป็นเส้นทางเรือเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันในการขนส่งสินค้า แล้วถ้าเป็นทางรถก็ใช้เวลาประมาณถึง สี่ถึงห้า วันเพื่อขึ้นไปทางจีนส่วนทางเครื่องบินก็หนึ่งวันแต่ถ้าเกิดว่ารถไฟจีนสามารถวิ่งมาถึงลาวหรือว่าวิ่งมาถึงไทยได้เราจะเปลี่ยนใหม่ในการขนส่งสินค้าคือใช้เวลาแค่หนึ่งวันในการขนส่งสินค้าครับ ซึ่งอันนี้มันจะสามารถทำให้สินค้าที่เป็นผลไม้หรือที่ว่าเป็นของกินหรือว่าที่ว่าเป็นของเย็นหรือดอกไม้สามารถส่งไปที่จีนได้โดยที่คุณภาพยังดีอยู่ครับผม